สวัสดีครับ เรามาดูคำทำนายของชาวลัคนาราศีพฤษภหรือราศีพฤกษ์กันนะครับ ว่าในช่วงเดือนกันยายนนี้เนี่ยชาวพฤษภจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เราลองมาดูด้วยไพ่ทาโร่กันนะครับ การทำนายเป็นการทำนายแบบกว้างๆนะครับ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ลองพิจารณาดูนะครับ สำหรับไพ่ใบที่หนึ่งนะครับ ชาวพฤษภเนี่ยได้ไพ่ สามไม้นะ สถานการณ์ของไพ่สามไม้เนี่ยหมายถึงการที่ชาวพฤษภเนี่ยจะต้องมีเรื่องของการติดต่อประสานงานนะครับกับคนหลายๆฝ่ายนะครับ โดยที่ตัวคุณเนี่ยเป็นตัวกลางนะครับ เป็นตัวกลางเป็นคนประสานงานต่างๆ หรืออาจจะเป็น คนที่มีการทำงานที่ การสำเร็จได้เนี่ยจะต้องติดต่อกันมากกว่าหนึ่งฝ่ายนะฮะ ฉะนั้นเนี่ย ชาวพฤษภหากมีสถานการณ์ในเดือนนี้เนี่ยที่ต้องจะต้องการจะแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ย ถ้าคนเดียวทำไม่ได้เนี่ยลองพิจารณาดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบที่สองกันนะครับ ใบที่สองนะครับ ได้สวยงามมากเลยนะครับ คือได้ไพ่ อะไรครับ The World นะ ชัดเจนครับว่าชาวพฤษภเนี่ยการที่ได้ไพ่ The World ก็คือสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องอยู่ในสถานสถานการณ์ที่ทำอะไรแล้วเกิดความสำเร็จนะครับ มีความ สมบูรณ์ การงานต่างๆเนี่ยทำแล้วสำเร็จนะครับ แต่ การสำเร็จได้นั้นจะต้องการความร่วมมือจากคนในหลายๆส่วนนะ ถ้าจะทำงานคนเดียวเนี่ยโอกาสสำเร็จอาจจะยากหน่อยนะฮะ คือ ตรงนี้อ่ะมาดูไพ่ต่อไปกันดีกว่า เดี๋ยวจะได้อธิบายทีเดียวเลยนะ เห็นไหมใบใบที่สามเนี่ยได้ไพ่หนึ่งดาบนะฮะ ไพ่หนึ่งดาบเนี่ยมันเป็นการบ่งบอกว่าชาวพฤษภในช่วงเดือนกันยายนนี้เนี่ยสถานการณ์บางอย่างเนี่ย มันผมว่ามันมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เพราะว่ามันมีไพ่ดาบเกิดขึ้น แต่ดาบตรงนี้เป็นหนึ่งดาบ หนึ่งดาบมันเป็นการเอาชนะอุปสรรคโดยการใช้ความคิดการวิเคราะห์ การใช้เหตุผลต่างๆมาแก้ปัญหานะ ถ้าเป็นการเรียนเนี่ยก็เหมือนกับการที่เราหาทฤษฎีมาแก้ปัญหาครับ เออถ้าเป็นการเรียนนะคือ การจะทำสิ่งใดให้สำเร็จเนี่ย มันไม่ใช่ฟุกอ่ะ <laughs> มันไม่ใช่ฟุกนะ มันจะต้องหาหลักการหาวิธีการหรือว่าหาแผนการต่างๆเข้ามาทำเข้ามาแก้ปัญหานะครับ ซึ่ง สถานการณ์จากไพ่ใบหนึ่งเนี่ยผมดูแล้วว่าชาวพฤษภเนี่ยน่าจะได้ มีการติดต่อเจรจากับ ฝ่ายมากกว่าหนึ่งฝ่ายมากกว่าสองฝ่ายนะ ก็จากไพ่สามไม้เนาะก็น่าจะมีการประสานงานกันร่วมมากกว่าสาม นะครับสามอ่าเช่นสมมุติว่า ชาวพฤษภที่มาดูคลิปเนี่ยทำงานอยู่แผนก A นะครับ ต้องการทำอะไรบางอย่างเนี่ย ปรากฏว่าไปรู้จักกับคนแผนก B แผนก B เนี่ยติดต่อประสานงานให้กับนาย C เข้ามาช่วยแก้ปัญหาตรงเนี้ยอ่าลักษณะอย่างเงี้ยครับหรือ อีกแบบหนึ่งก็คือ ตัวคุณเองนี่แหละ อ่าเป็นคนเดินเรื่องแต่การจะเดินเรื่องสำเร็จเนี่ยจะต้องผ่าน B ผ่าน C ก่อนคือทำด้วยตัวเองแหละแต่ต้องผ่านหลายจังหวะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย คือจะบอกให้ชาว พฤษภเนี่ยสบายใจว่า มันมีไพ่ The World ขึ้นเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะทำงานอะไรสำเร็จเป็นรูปธรรมด้วยนะอ่ะมาดูใบสุดท้าย เดี๋ยวจะได้อธิบายรวดเดียวไปเลยนะฮะ ใบสุดท้ายเห็นไหมฮะ ได้ เก้าเหรียญนะฮะฉะนั้นเนี่ย จะบอกได้เลยว่า ชาวพฤษภสถานการณ์ในเดือนกันยายนนี้เนี่ย ต้องพึ่งพาคนอื่น นะครับเพื่อที่จะทำงานสำเร็จนะฮะ มีคนช่วยเหลือ นะแต่การช่วยเหลือตรงนี้เนี่ยเราจะต้องเป็นคนเดินเรื่องด้วยไม่ใช่ว่ารอเข้ามาช่วยนะครับเราจะต้องเดินเรื่อง นะฮะจะต้องเป็นคนที่ออกเดินทางไปพบคนนั้นไปพบคนนี้เนี่ยเพื่อที่จะมาทำกิจการการงานต่างๆให้สำเร็จถ้าเป็นวัยเรียนนะครับสมมุติว่าวัยเรียนนะยกตัวอย่างแล้วกันนะครับถ้าเรา ค้างส่งงานหรือโปรเจกต์ยังไม่เสร็จนะครับหรือจะเตรียมสอบแต่ยังไม่เข้าใจวิธีการแก้ปัญหาตรงนี้คุณอาจจะต้องเดินทางไปหาผู้รู้นะครับเดินทางไปหาเพื่อนให้เพื่อนช่วยติวนะครับแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จนะครับซึ่งใบที่สามเนี่ยจะสื่อสารว่าตัวคุณการแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยมันต้องมีหลักการมีขั้นตอน นะครับไม่ใช่บอกเลยว่า ชาวพฤษภจะสำเร็จในเดือนนี้ไม่มีลูกฟุกครับจะต้องใช้หลักการใช้เหตุผลนะถ้าใครจะทำพวกงานค้นคว้าวิจัยพวกนี้จะเข้าทางมากเลยนะครับมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงเลยนะ ทีนี้ ใบสุดท้ายเนี่ยได้ไพ่เก้าเหรียญครับคือ จากหน้าไพ่เนี่ยมันมีการบอกจากหน้าไพ่ว่า สิ่งใดก็ตามที่ชาวพฤษภจะทำในเดือนกันยายนนี้เนี่ยคุณจะทำได้สำเร็จเป็นรูปธรรมชัดเจน เพราะฉะนั้นใครที่คิดจะทำอะไรเดือนนี้ลุยได้เต็มที่เลยมีโอกาสที่จะสำเร็จสูง โดยเฉพาะ เรื่องเกี่ยวกับ The World นะงานเกี่ยวกับต่างประเทศก็ได้นะครับต้องการสอบ อ่าสอบอะไรอะ สมมุติว่าต้องการสอบเพื่อเอาใบรับรองทางด้านภาษาเพื่อไปเรียนต่อต่างประเทศเพื่อไปทำงานต่างประเทศเนี่ยผมดูว่ามีแนวโน้มสำเร็จสูงนะเพราะว่า The World เนี่ย ผมมองว่ามันมันเหมือนกับ การได้เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนนะหรือใครที่ต้องการ เปลี่ยนที่เปลี่ยนทางกลับถิ่นฐานก็น่าจะสำเร็จนะถ้าเป็นเรื่องของการเจรจาโยกย้ายอะไรพวกเนี้ยก็สำเร็จนะครับ เอ่อ เรื่องของการ ถ้ามองในเรื่องของการสอบบรรจุอ่าใครที่ต้องการสอบราชการอะไรพวกนี้นะครับมันมีไพ่ที่ คุณอาจจะต้องไป ไปติวความรู้เพิ่มเติมอ่ะจากเพื่อนๆนะครับนะแล้วถึงจะสำเร็จอ่ะ อ่านเองก็ได้แต่ไม่รู้สิผมผมมีความเห็นว่า เดือนนี้ถ้าคุณคิดจะทำอะไรที่มันเป็นการขยับก้าวหน้าในงานในงานราชการพวกนี้คุณจะต้องหาเพื่อนนะครับหาเพื่อนหาคู่คิดนะฮะหาคนช่วยเตียวช่วยติวไปลงคอร์สเสริมอะไรพวกนี้ครับก็พอได้อยู่นะฮะก็อยากจะเป็นกำลังใจให้นะครับเพราะยังไงเนี่ย หลักของการทำนายเนี่ย กับหลักของความจริงเนาะก็คือการทำข้อสอบมันก็คือการต้องใช้ความรู้อะเนาะอันนี้ก็ทายไว้นะฮะส่วนเรื่องของการค้าขายนะครับ ได้กำไรชัดเจนครับเดือนนี้นะแต่พยายามเดินทางพยายามหาคู่ค้าพยายามหาเขาเรียกว่าอะไรอะ partner ทางธุรกิจนะถ้าใครสายทำธุรกิจนะครับส่วนเรื่องของเงินทอง ได้ไพ่สุดท้ายเป็นเก้าเหรียญเนี่ยสำเร็จแน่นอนนะครับมีเงินทองจับจ่ายใช้สอยแน่นอนนะครับแล้วก็แนะนำว่าให้ลองทำงานเสริมหรือหารายได้เสริมที่เป็นลักษณะของนายหน้าหรือตัวกลางก็ได้นะครับเช่นเป็นพ่อค้าคนกลางนะครับรับสินค้ามาขายนะครับขับรถไปต่างจังหวัดหรือรับส่งสินค้าออนไลน์รับจากต่างประเทศมาขายในประเทศไทยก็ได้หรือทำจากในไทยแล้วเป็นตัวกลางส่งไปต่างประเทศก็ได้นะครับธุรกิจงานเสริมเป็นไปได้ดีนะครับอันนี้ก็คือโอกาสส่วนการลงทุนนะการลงทุนทั้งหลายเนี่ย แนะนำว่าให้ชาวพฤษภเนี่ยลองโฟกัสที่การลงทุนในกลุ่ม ปัจจัยพื้นฐานนะฮะถ้าเป็นหุ้นถ้าเป็นกองทุนเนี่ยลองดูพิจารณาดูพวก ปัจจัยพื้นฐานต่างๆแล้วก็ ดูจากหน้าไพ่อะ ผมให้น้ำหนักในเรื่องของการลงทุนทางด้านต่างประเทศนะครับถ้าชาวพฤษภมาชมคลิปนี้แล้วสนใจเรื่องการลงทุนเนี่ยลองไปดูข้อมูลดูนะครับปัจจัยพื้นฐานแล้วก็การลงทุน ต่างประเทศนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็น ปัจจัยพื้นฐานทั่วๆไปอ่ะ ก็ลองดูนะผมเดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นการชี้นำไปนะฮะก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะไม่อยากจะอธิบายเยอะนะครับถ้าเดี๋ยวอธิบายผิดก็ซวยอีก <laughs> อ่ะนะครับการเสี่ยงโชค รอบนี้ผมว่าการเสี่ยงโชคไม่ไม่ได้โดดเด่นมากนะครับอาจจะได้นิดๆหน่อยๆแต่ว่าไม่ได้แบบโดดเด่นแบบ คือจะบอกว่าชาวพฤษภเดือนนี้มันไม่มีลูกฟลุกอะไรเยอะฮะมันจะเป็นความสำเร็จจากการกระทำของตนเองเป็นหลักนะครับรวมไปถึงรายได้เสริมเงินก็มาจากการกระทำตัวเองเป็นหลัก นะอันนี้ก็ฝากข้อคิดไว้นะครับและสุดท้ายนี้ผมก็ขอฝากท่านที่ผู้ชมทุกท่านนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง madutarot ด้วยนะครับตอนนี้เราก็มี Facebook แล้วนะครับแล้วก็ถ้าสนใจชอบหน้าไพ่นะครับก็อุดหนุนไพ่ผลงานคนไทยกันได้จากลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้นะครับสำหรับวันนี้ madutarot สวัสดีครับ